ขณะที่สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค ห้า สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ และองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลางค่ะ จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านวิชาการเกษตร การจัดการดินและน้ำสำหรับการเพาะปลูก ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ตำบลโคกกลาง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ การอบรมในครั้งนี้ค่ะ มุ่งเน้นการให้ความรู้ด้านการปรับปรุงบำรุงดิน และฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูกที่เสื่อมโทรม โดยมีเนื้อหาที่สำคัญค่ะ อาทิการตรวจสอบความอุดมสมบูรณ์ของดิน การผลิตปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง การทำน้ำหมักชีวภาพสูตรพอดสิบห้า การผลิตจุลินทรีย์น้ำมะพร้าว การจัดการระบบน้ำและเทคนิคการให้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ การประดิษฐ์เครื่องทดแรงดันน้ำและการสาธิต Keyhole Garden แบบเคลื่อนที่ เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตแม้ในพื้นที่จำกัดค่ะ นอกจากนี้นะคะ หน่วยยังได้มีการนำเกษตรกรในโครงการค่ะ ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน ณ ศูนย์การเรียนรู้ของนางประยงพิมพสุด ปราชญ์ชาวบ้านผู้ถ่ายทอดแนวคิด เกษตรปราดเปรื่อง หรือว่า Smart Farmer Model ซึ่งประสบความสำเร็จความสำเร็จนะคะ ในการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นร่วมกับเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ โครงการฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะ ไม่เพียงเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้เท่านั้น แต่ยังเป็นก้าวสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจให้เกษตรกรในพื้นที่ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำ ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น อันเป็นฐานรากสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ